อันนี้ลงในเจิ้นเทิน Channel นะคะ ฉีดวัคซีน ป้องกันไข้หวัด
ใช่ป้องกัน
ป้องกันโควิด -19 ตื่นเต้นมากกลัวด้วย กลัวเข็ม
เข็มแรกเหรอ
เข็มแรกค่ะ เข็มแรกกลัว คุณหมอคะใจเย็นๆด้วยจ้า ใจเย็นๆด้วยจ้าเด้อ เจิ้นสิบ่ไหวเด้อ มาซอยแน่ มาปลอบประโลมแน่
ให้ทำใจค่ะ
มาปลอบประโลมนะจ้าบ่มีหมูเลยอยู่ข้างๆเลย โอ้ย ย่านเด้นี่นะ ได้แล้วค่ะ เชิญเลยค่ะ
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย
เฮ้ย อ๋อคุณหมอเบามือมากเลยค่ะ ดูนะคะดูนะคะ เจิ้นมาฉีดเข็มแรกนะคะ เสร็จแล้วดูสิคะ ดูได้เลยนะจ๊ะ ฉีดเข็มแรก เสร็จแล้ว สุดยอดของคุณหมอนะคะ อันนี้คุณหมอประจำบ้านของเจิ้นด้วย สุดยอดยอดเยี่ยม
อาการครึ่งชั่วโมงนะคะ
เราจะมารอดูอาการครึ่งชั่วโมง เราจะไปนั่งอยู่ตรงโน้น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  เสร็จแล้วเราเสร็จแล้ว เจิ้นเสร็จแล้วเด้อ ฉีดแล้วค่ะ สบายสบายนะ เราจะต้องดูรอดูอาการที่นี่ อยู่ที่ครึ่งชั่วโมงจ้า เบิ่งหมูเพิ่น ไปโต๊ะ ใด ไปโต๊ะใดนี่จ๊ะ
ไปก้าเขียว
ก้าสีเขียวว่างั้น เราจะรอดู <laughs> เราดูอาการของเรา นั่งอยู่ที่นี่ครึ่งชั่วโมง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูเพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อนๆจ้ะ อันนี้คือ เสร็จแล้ว เป็นยังไงเจ็บบ่ บ่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บค่ะ
โอ้เจ็บเนาะ ดีอยู่ เดี๋ยวค่ะสดชื่นทุกคนนะ มึงเลย
กำลังพักผ่อนกำลังพักผ่อน
กำลังพักผ่อนอยู่
กำลังพักผ่อน
กำลังพักผ่อนอยู่
รอปรับตัว ว่าอาการเป็นยังไงพัก
จ้ะ
พักปรับตัวค่ะ
นั่งพักปรับตัวเนาะ สบายสบาย ไปทักทายคุณยายนิดนึง คุณยาย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวยเหมือนเดิมเนาะ
ฝากขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทำอะไรเหรอคะ โอ้สแกน QR code ก็เบิ้ง เบิ้ง นี่เด้กดพอย่อนี่ กดดูสิ เอาใหม่ อ๋อ สักครู่นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจิ้นเทน Channel ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้สั้นๆเบาๆจ้า สวัสดีค่ะ